ตัวควบคุมเนี่ยเราต้องเช็คให้มันรอบคอบก่อนเช็ค ความถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างก่อน
จวดนี่ไง
อันนี้คือน้ำไหลเราเนี่ย น้ำไหลปั๊มสเปคน้ำสิบสามคิวครับ พร้อมแล้ว สามสี่อ่าครับหลังจากที่ให้ช่างไฟในตำนานประกอบตู้ control เรียบร้อยแล้ว สายที่เขาเคยแจ้งไว้ว่าเขาอนุกรมเรียบร้อยแล้ว มีสองเส้น เดี๋ยวเขาสิมาต่อเขา ของควบคุมนะครับ สายสีแดงอ่ะเสียบเข้าสายสีแดงให้มันตรงกันได้เลย สายสีแดงอันนี้จากแผง ต่อเข้าสายสีแดงในตู้กล่อง control ซึ่งเขาใส่หัว เอ็น ซี โฟร์ ประกอบเรียบร้อยแล้วติดตั้งง่ายเสียบกับ กับนี่ สายสีดำ เสียบเข้าหัว เอ็น ซี โฟร์ เลย อ่าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไฟมันก็สิไหลเข้ามานี่แล้วขั้นเป็นน้ำ ขั้นเป็นน้ำขั้นเป็นน้ำก็ไหลมานี่แล้วนี่ ไหลมาจ่ออยู่นี่แล้วอันนี้สมมติว่าเป็นประตูน้ำเบรกเกอร์คือประตูน้ำมันสิมาจ่ออยู่นี่ แต่ เฮาบ่ควรที่เสียเอามือไปแตะหม่องขั้วมันนะครับเพราะว่าตอนนี้แรงดันไฟอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ซึ่งอาจเกิดอันตรายต่อ ตัวผู้ ใช้งานหรือ user นะครับ
แล้วมันก็จะจังข้อล่อ
เออ แต่ถ้าถ้าอยากลองจับก็ได้แต่บ่ควรครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่ง เขามาเบิ่งนิดนึงครับ มาเบิ่งใกล้ๆนิดนึง หลังจากที่เขาต่อแผงเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟ ตอนนี้ไฟมันสิมาจ่ออยู่นี่ อยู่เบรกเกอร์ครับ อ่าร้อยยี่สิบโวลต์เพราะว่าต่อสามแผงนะครับเนาะอนุกรมกัน แต่ว่าทั้งข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่มันสิยังมีไฟมาเพราะว่าเขายังบ่เปิดเบรกเกอร์ กล่องมันก็ยังอยู่ทำงานนะครับอันนี้เขาเขาเช็คเบื้องต้นนะว่าก่อนเขาจะให้ไฟเขา ตัวควบคุมเนี่ยเขาต้องเช็คให้มันรอบคอบก่อนเช็ค ความถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเพราะว่าถ้า มัน ต่อมั่วแล้วกล่องมันมีปัญหาหรือว่ามันระเบิดเนี่ย มันสิเสียหายครับ ราคา ค่อนข้างที่จะสูงครับผม อ่า ตอนนี้ ก็ยังบอลงมานะครับเนาะเพราะว่ามีเบรกเกอร์หรือ อ่ามองภาพง่ายคือมีประตูน้ำมันปิดอยู่ยังบ่เปิดประตูน้ำน้ำมันก็ยังบ่ไหลลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราไปย้อนปั๊มเพื่อทดสอบปั๊มกันครับมาเลย อันนี้เขาฮ้อง ซับเมอร์นะครับปั๊มซับเมอร์
ห้องหรือเอื้อน
เออเอื้อน
เอื้อน
เขาเอื้อน
เออเอื้อน
ปั๊มซับเมอร์นะครับความสูงของประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละคร่าวๆหามาเบิ่งอันนี้
อ่า
โต๊ะปั๊มมันสิมี check valve นะครับ ถ้าภาษาต่างดาวเขาฮ้อง check valve
เช็ควาล์ว
ภาษาบ้านเฮาก็เขาฮ้องหยังวาล์วกันกลับ
เอาวาล์วกันครับ
กันกันให้น้ำ ย้อน
non non return valve
เออ
อ่า
กันกันน้ำย้อนกลับ
ครับ โอเค
ใส่ไว้เพราะว่า บุคคลที่สิถอดออกหรือว่าไปดัดแปลงนะครับ
พ่อพ่อเอื้อนว่าหัวหัวกะโหลก
เอออารมณ์หัวกะโหลกมันแหละ
เออเขาเอื้อนว่า
เช็ควาล์ว
หัวกะโหลกอ่าเช็ควาล์ว
อันนี้คือเขาทดสอบง่ายๆก่อน เพื่อทดสอบ การทำงานของปั๊มว่ามันใช้ได้ปกติบ่ ก่อนที่เขาสิเอาไปติดตั้งติดตั้งอยู่หน้างานนะครับ วิธีการจุ่มปั๊มก่อนมันเสียงานก็ ต้องจุ่ม ให้น้ำ ให้น้ำมันท่วมตัวนี้นี่ใบพัดมันอยู่นี่
อ่าใส่สวมตัวใด
อันนี้คือช่วงใบพัดมันอันนี้คือช่วงมอเตอร์มันข้างล่าง
ครับ
ก็ต้องให้มันถ่วมตัวนี้ไว้ เพราะว่าน้ำมันที่เข้าไปนี่แล้วก็ดูด มีใบพัดอันนี้มันเป็น อิมเพลเลอร์ก็คือตัวใบพัดมันหาใบพัดสเปคปั๊มตัวนี้หาใบพัด อ๋อ เขาก็ย่อนลง
โอ่งมังกรราชบุรี
โอ่งมังกร
ครับ
ย่อน จุ่มลง
บุ้ม จุ่มลง
จุ่มลงแล้ว ก็จุ่มลงมันก็เปียก
<laughs> เปียกอ่าต่อไป
ต่อไป ต่อไปก็ พร้อมแล้วพร้อมดีทดสอบแล้ว
พร้อมที่จะทดสอบ
เอ๊ะ เปิดเบรกเกอร์เลย
เปิดเบเกอร์นี่นะครับเบเกอร์เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ เปิดเบเกอร์ แก๊กแรก
อ่าเบิ่งจอมันด้วยบัดนี่มันขึ้นมายัง
จอ มันขึ้นว่า off
อ่ามัน off แสดงว่าเขายังไม่เปิด
O F F อ่าแสดงว่ายังไม่เปิดสวิตช์สวิตช์อยู่ตรงม่องนี้นะ
สวิตช์
อ่าสวิตช์อ่าตอนนี้ไฟมาแล้ว ไฟมา โซ่เข้าแผงแล้วนี่คือสถานะ อ่าตอนนี้ กล่องทำงานแล้วกล่อง control ทำงาน ต่อไปเปิดสวิตช์ on เป็น off เป็น on ปึ๊บ อ่าปึ๊บไล่สายไฟไปแล้ว ไฟไปปึ๊บ จวดนี่ไง
อันนี้คือน้ำไหลแล้วนี่ น้ำไหลปั๊มสเปคน้ำสิบสามคิวครับ
สิบสามคิว
เอ้ยเอ้ยไปปิดไปปิดไปปิดน้ำไปแล้วน้ำไปแล้ว
อ่า โอเคโอเค
เร็ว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  โอเค
โอ้ หนึ่งนาที สูบได้ เกือบหนึ่งโอ่งมังกร
เออเครื่องโอ่งแล้วนี่ต้องเครื่องโอ่ง
อ่าเครื่องโอ่งมังกรแหละครับแป๊บเดียวเห็นไหม แสดงว่าประสิทธิภาพในการทำงาน ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
อ่า วัดประสิทธิภาพตามไหมังกร หนึ่งคิวหมายถึงยังไง
หนึ่งคิวกับ
อ่า
หนึ่งหนึ่ง cubic อ่ะดิหนึ่งลูกบาศก์เมตร
อ่าหนึ่งคิวบิกอ่าหมาย หนึ่งคิวบิกคือ
หนึ่งลูกบาศก์เมตรก็คือกว้างคูณยาวคูณคูณสูงนั่นคือปริมาตร
อ่า
ปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ
ก็คือน้ำ
ถ้าถ้าคิดเป็นน้ำก็คือหนึ่งพันลิตร
น้ำ อ่าโอเค
อ่า หนึ่งพันลิตร
หนึ่งพันลิตรต่อ
ไอ้ไอ้นี่มันสิบสามคิวก็คือ
สิบสามคิว
สิบสามคิวก็คือหนึ่งหมื่นสามพันลิตรต่อชั่วโมง
อ่า
ครับ
จอดเยี่ยม หนึ่งหมื่นสามพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ปั๊ม
อันนี้อันนี้คือค่าทดสอบในห้องแลบนะแต่หน้างานจริงอะ อาจจะมี
ย้อนลึกย้อนตื้น
อ่าย้อนลึกย้อนตื้นก็ต้องไปเบิ่ง ค่า head เอ head max อีก head max อีกที่หนึ่งเขาย้อนลงไป ประมาณสิบเมตรนะสิบเมตร ค่า ปริมาณน้ำอัตราการไหลของน้ำก็สิต่ำลงมันสิมีกราฟ มีตารางบอกอยู่ กลับมาเบิ่งนี่ก็ได้นี่ มาเบิ่งนี่ก็ได้นี่ อันนี้คือเป็น name plate ของปั๊มตัวนี้ครับ มันจะบอกว่าไอ้นี่ rate head ก็คือไอ้ ระยะย้อนปั๊มครับ ศูนย์เมตรห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรนะไล่ไป ตัวนี้ก็คือ
ประสิทธิภาพการดูดน้ำ
อ่า อ่า rate flow ก็คือ การไหลของน้ำ
rate flow การไหลของน้ำโอเค
หน่วยเห็นบอลวงเล็บไว้นี่
ครับ
ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนี่
ครับ
M ยกกำลังสาม
ครับ
ส่วน H เรียกว่า ไอ้เขาบอกไงคือคิวแหละ
คิวโอเค
cubic มันมาจากคำว่า cubic ต่อชั่วโมง
อ้าวง่าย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  ครับ
อันนี้ก็นี่เขาย้อนเขาถ้าสิย้อน ถ้าเขาย้อนศูนย์เมตรเลยคือแบบ ระยะ distance ไอ้ระยะยกน้ำนะศูนย์เมตรมันสิได้สิบสามคิว
อืม
แต่ว่าการย้อนหน้างานจริงเขาก็ เบิ่งว่าน้ำเขามัน อยู่ต่ำส่ำใดถ้าเขาเขาเบิ่งหน้างานเขาแล้ว น้ำมันต่ำจากพื้นประมาณสามเมตร ก็เพื่อระยะมันดูดการทำงานมันอีก
น้ำไหลอาจจะไหลท่านไหลบ่ท่าน
เขาก็สิอ่า อ่าไหลบ่ไหลทันไหลบ่ทันเขาก็เลยสิย้อนไว้ที่สิบเมตรถ้าสิบเมตรนี่
อ่า
น้ำที่ได้มันสิอยู่ ที่ประมาณสิบจุดสองเก้าคิว ต่อชั่วโมง
หนึ่งหมื่น
อ่าที่คร่าวๆคือหนึ่งหมื่นลิตรต่อชั่วโมง
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นลิตรจากฟองโอเค
มื้อหนึ่งก็คือ มื้อหนึ่งก็นี่ประมาณแดดประมาณแปดชั่วโมงกันบ่ แต่ว่าแดด เขาคิดแค่ห้าชั่วโมงก็พอ คิดแค่ห้าชั่วโมงต่อมื้อก็พอเพราะว่าแดดช่วงแปดโมงเก้าโมงก็ยังบ่แห้งกันบ่ล่ะประสิทธิภาพยังบ่เต็มที่เขาคิดตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปถึงบ่ายสามบ่ายสี่อ่าคิดไปห้าชั่วโมง ก็คิดคร่าวๆคือมื้อหนึ่งห้าหมื่นลิตร
ห้าหมื่นลิตร
อ่า
ต่อวัน
ต่อวันน้ำที่สิได้
น้ำห้าหมื่นลิตรต่อวันโอเค
ประมาณนี้